กินตามเขาว่าที่อุบลราชธานี อาหารเช้าตรงที่เจ๊เรียนอินเตอร์ อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลปรินนะคะทุกคนขาเปิดตั้งแต่6โมงเขามีตั้งแต่ปากหม้อก๋วยจั๊บโจ๊กไข่กระทะขนมปังเวียดนาม ที่เด็ดที่สุดอะคือข้าวเกรี๊ยวปากหม้อเว้ย อร่อยมาก ราคาก็ไม่แรง 50-60 บาทเลย มาต่อกันที่ของหวานที่ normal cafe อันนี้คือมาแบบสุ่มกะลิกะลิกะลิสุ่ม แต่คือแบบว่าร้านบรรยากาศดีมาก เค้กมะตูมอร่อยที่สุด กาแฟพอสั่งเป็น nutty คาราเมล แม่งดันอร่อยอีก เขาจะมีโซนขายของกับพวกเทียนแชมพูอะไรอย่างเงี้ย ราคาไม่แรงแม่อย่างเทียน100กว่าบาทเอง เหมือนเขาจะมีหลายสาขานะแม่ ถ้าที่กรุงเทพอยู่ตรงหน้าเย็นๆก็มากินข้าวต้มนะคะแม่ขาที่สันติโภชนา
วาด
ร้านหาไม่ยากนะคะ อยู่ตรงถนนนิคมสายกลางร้านข้าวต้มที่ได้มิชลินปังเกินเป็นร้านอาหารไทยจีนแหละแม่
เป็น ก็คือ
แต่ว่าฝีมือไม่ธรรมดาเลยขั้นของกินด้วยมิวเซียมคำปูนมิวเซียมด้านการถักทอ
เป็น ข้างใน
จะมีหอพระธาตุ หอไตร แล้วก็เจดีย์พระบรมสารีริกธาตุที่เนี่ยเป็นของศิลปินแห่งชาตินะคะทุกคนค่ะแม่คำปูน
คือ
แล้วก็ได้คุณเถานะคะ ซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติมาดูแลต่อ ใครชอบด้านถักทอ ด้านผ้าไหมด้านศิลปะ มาที่เนี่ยคุ้ม และที่สำคัญมุมถ่ายรูปเยอะมาก เดินเสร็จก็มานั่งแวะกินขนมที่คำปูนคาเฟ่ ขนมและน้ำราคาสูงนิดนึงแต่อร่อยช้อปปิ้งกันได้เลยนะแม่นะมีทั้งกระเป๋า มีทั้งผ้าให้เลือกเลย เหมือนจะ made ตามออเดอร์นะแม่แต่ละลายคือสวยมาก มากินร้านอาหารเวียดนามนะคะทุกคนค่ะที่ร้านอินโดจีนได้มิชลินอีกแล้ว เปิดมานานกว่า 50 ปีนะแม่ร้านนี้ ร้านนี้คืออาหารแสงออกปากอะแม่ ถ้าใครมาต้องสั่งขนมถ้วยยวน มันคือแป้งกับหมูแล้วก็ top ด้วยอะไรก็ไม่รู้อะแต่รสชาติคือแบบโอ้โห